สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับอ่าวันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตัวตู้แอมนะครับจะเป็นตู้แอมของ OVERDRIVE นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอมอะคูสติกนะครับผมนะก็จะเป็นสำหรับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนี่เลยนะครับผมนะลักษณะตู้แอมนะครับก็การใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่เลยนะครับจะเป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมอ่าสวยงามนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่านี่เลยนะพวกปุ่มการใช้งานก็จะมีอ่าสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมนะมีช่อง phone ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็มี treble มี middle มีเบสนะครับมี volume นะครับผมแล้วก็อันนี้ input ก็เอาไว้เสียบกีตาร์เข้าตรงนี้นะครับผมนะก็เจ้าตู้แอมตัวนี้นะครับปกติหน้าร้านเราขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับลดราคาไปเลยนะครับก็จะเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าเป็นตู้แอมอะคูสติกนะครับผม สิบห้า วัตต์นะครับผมนะตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าไหนสนใจนะครับตู้แอมกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตู้แอมอะคูสติกไว้ด้วยนะครับโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ